อ่าเป็นไงบ้าง
เปิดแก๊สไว้กิน
เปิดแก๊สไม่เป็นเออ เอาล่ะ เออขั้นที่หนึ่งนะครับ เออในการเออทำครัวขยะก็คือเออเปิดแก๊สตรงไหน เปิดแก๊สตรงไหนครับ
ไม่รู้
ไม่รู้พี่จะน้ำมัน อืมแดกน้ำมัน
เดี๋ยวรอรอเปิด
เออเราต้อง เออเปิดแก๊สยังไงอะเอ้ย เปิดแก๊สจะไหน
เออ
ใครก็ได้ช่วยทีคุณแม่คะช่วยหน่อยค่ะ เราเปิดแก๊สไม่เป็น รายการครัวขยะ
เออ ใช่
นะครับ เออให้เออท่านแม่ปรมาจารย์ทำนะครับอ๋อต้องจุดอย่างนี้ใช่ไหมครับ เออบอยต้องจุดอย่างนี้
อืม
โอเค ติดแล้วใช่ไหมครับ แม่นบอโอเคดูละเอาละได้เวลาครัวขยะ โอเคแล้วต่อไปก็นำลูกชิ้นมาทอดสินะครับ แม่นบอ
มันต้องรอให้น้ำมันเดือดค่ะ
โอเค เดี๋ยวผมคนเองครับ อันนี้มันก็ใจได้มันก็
นั่นน่ะ
โอเค
รอก่อนน้ำมันมันจะไปเดือดยัง
จะปรากฏเฮ้อะ
มันจะไปห้อนอย่างรอน้ำมันมันห้อนก่อน
นะครับอันนี้รายการ
โอ้
ราย
โหลุมะ
เชฟกระทะรู้ครับ เป็นไงครับ เป็นไงบ้าง โอ้ครัวขยะ
ไอเชฟกระทะลุ
ครัวขยะ
ไปไก่ๆไปปากมึงมาขยะไกลเนี่ยโดนเดือดนั่นน่ะ
รายการอะไรพวกนี้อ่ะ มีครกนะครับ ครกสักกระเบือ
ต้องเล่นถ่ายวิดีโอนะมันเปลืองอันพื้นที่ในการจัดเก็บ
เขา อิหยังเดี๋ยวป้าจะลงคลิปเข้ามา เดี๋ยวป้าลงคลิปเองเดี๋ยวรอ
นี่จะกวนแม่ตลอด
เดี๋ยวรอทำอาหารเสร็จก่อน เดี๋ยวป้าจะจบคลิปให้ดู
กวนแม่ตลอด
เอาละเราก็นำลูกชิ้นลงไปทอด
แม่ก็
ใช่หมอนำลูกชิ้นลงไปทอด
นี่ก็เดือดไปถัง
โอเคนำลูกชิ้นลงไปทอดเราก็จะได้เออเดี๋ยวไม่เสร็จ เดี๋ยวช่วยคน เดี๋ยวช่วยกลโอ้ยเดี๋ยวช่วยกลครับ เดี๋ยวป้าช่วยกวนครับ รอก่อน โอ้ยอีแม่
จะช่วยท่านนะช่วยกวน ช่วยไปไกลๆหน่อยได้ไหม
เราต้องช่วยเออช่วยถ่ายเป็นตากล้อง
มีอะไรช่วยครับ ช่วยไปไกลๆ
อยู่งี้จ้ะ
มาเลยตูน
ตอนนี้เรากำลังเออ
เอาเรา
เออกลแม่ผมกำลังกลอยู่นะครับ เออ
หืมอ่ะ
ฮะ
บรรยายก็เออตัวยโอ้ลูกอ่ะ
อ่ะโอเค เป็นไงบ้างคุณบูม คุณตูนคุณตูน
โอ้ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
อะ
อ่ะมา
เออท่านพ่อเรียก
คนไปไม่ให้มันพอง
โอเค ตามแม่ไปนะครับ แม่จะไปทำอะไรครับ
ไม่สวยเลยแต่ไม่เป็น
โอ้พ่อกับพ่อกับน้อง
หลักแสน
พ่อกับเอิญน้องชายของเขาทักทายท่านผู้ชมนะ
หกแสนว่ะ
ทักทายท่านผู้ชมหน่อยครับเอื้อ บอกครับปอพ่อตา นี่ก็บรรยากาศสวนตอนกลางคืนนี่
น้ำมันเดินเกิด
โอเค เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับ คุณตูนกำลังถ่ายกำลังเออทำลูกชิ้นนะคะ
อืม
ให้ช่วยบอ
อ๋อโอเค
ไม่มาเออช่วยไปไกลๆแค่นี้แหละ
ถ่ายน้องด้วย โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ใกล้ๆ
นั้นน้องเอาลงในยูยูทูบ
เออ เดี๋ยวปัดลง
โอเค
โอเค ซูมเข้าไป
อืม
ไฟเบาหน่อย
เบาไฟจะได้นะ
เออบอกไฟจะได้เดี๋ยวปู
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนปู่ปู่จัดการให้
โอ้พ่อตาขาหด พ่อตาขาหด
ไม่ช่วยกันเลยเหรอถ่ายอยู่นั่นแหละ
ก็ถ่ายไงเราเป็นโอ้เจ้าของช่อง แล้วก็ต้องถ่าย
ก็มาช่วยกันหน่อยสิ
จะให้ช่วยอะไร ช่วยไปไกลๆใช่ไหม
ช่วยคนกันหน่อยก็ได้กด
โอเคเออเออได้อย่างคนน่ะ
ไม่ไม่ไม่อะ
โอ้โห
มีปากไหมครับ มีปากไหมครับ
ไม่
พ่อพ่อตามีปากไหมครับ
เดี๋ยวมันจะคว่ำแล้วนะ
ท่านพ่อ
ท่านพ่อ
โอเค เดี๋ยวช่วยจับอ่ะ
เดี๋ยวท่านพ่อ เออช่วยจับนิดนึง
มันจะได้ เดี๋ยวช่วยจับมันจะได้เออโอ้ยถ่ายกล้อง มือก็ต้องจับ
ไอ้หนูมึงยืนตรงโน้นดีกว่า
กล้อง โอเค ชัดเจน
พูดดีกว่าพวกเองมัน
เออเราโอ้โห
แค่ทดลอง
มือสมัครมือสมัครเล่น
ดูสมองได้มานะ
เอา
ไป
เอา
แป๊บหนึ่ง
โอ้ปรับกล้อง โอเค
โอเคแล้ว
กำลังถ่ายถ่ายลูกชิ้นทอด
เรียบร้อยแล้วลูก
โอเค มีลูกชิ้นอันหนึ่งเป็นรูด้วยนะ โบ เออต้องนำจานใช่ไหมครับแป๊บหนึ่งนะ
ไม่มัน
เอาจานแป๊บหนึ่งนี่จานของเออท่าน ของเรา
เออ นั่น เอาอันนั้นออกอะ
โอ้ยน้อยจิ้มฟัน
แอมียะนะปลาเถยกำออกมากะอันนี้มันเป็น
นี่นะ
วางตรงนี้ก็ได้ลูกเดี๋ยวพ่อเอา
ครับผม ต้องไปรับกรรมแล้วสินะ แม่ขอโทษครับ
ไปไก่ๆแล้วปลาได้โดน
ก็ได้ก็ได้ ก็ได้ก็ได้ ลูกชิ้นเป็นยังไงบ้างครับ โอ้กำลังพองเต็มที่เดี๋ยวสักพักจะระเบิดนะ <laughs> ลูกชิ้นระเบิด
พ่อให้มันมันสุกนิดนึง เพราะว่ามัน
อืม น่ากิน
ให้มัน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 เหลืองนิดนึง
น่ากินมาก ๆ
ครับแป๊บหนึ่งนะลูก เดี๋ยวก็ได้กินละ
เออเดี๋ยว เดี๋ยวตูนจะเป็นหน่วย
โอเค
ช่วยชิม
โอเค
หน่วยช่วยชิม
เดี๋ยวช่วยกินแค่นี้ก่อน
โอ้ย โอ้ย จุดกระทงอีกแล้ว โอ้ย แถวบ้าน เออ โอ้ย เป็นไงบ้างกำลังนั่งเออเออเลื่อนไถ TikTok กำลังนั่งไถ
เอาแล้วลูกแค่นั้นเอง
TikTok โอเค ปิดไฟใช่ไหมครับ
เดี๋ยว ยังครับ
เอาโอเคครับ
เดี๋ยวพ่อจัดการให้ เดี๋ยว
โอ้โห ดูเหมือนว่ามันน่ากินแล้วมันดูเหลือง
มันต้อง มันต้อง
น่ารัก น่ากิน
ต้องให้เหลืองนิดนึงครับ
โอ้โห
ไม่ใช่เหลือง ให้มันสุก
น่ากินมาก ๆ เลย
ครับ แค่นี้ไหม
อื้อหือเออ โอเค เดี๋ยวเราก็จะต้องนำลูกชิ้นตรงนั้น เออ ใส่ในนี้
ใส่นี้ลูก ใส่ในตะกร้าก่อน
อ๋อเพื่อไอ้น้ำมันกรองน้ำมันออก
ใช่
อ๋อ อัจฉริยะ
อัจฉริยะ
อิอิ
นี่ทำแบบมีสติ
โอเค ลูกชิ้นมันบวมมาก ๆ เลย
เหมือนกับทำเขาทำขายก็ต้องให้มันเหลืองแล้วก็สุก
โอ้โห
สุกแบบ
อยาก เนี่ยปอเนี่ยก็ลูกชิ้นตีบ้านไปซื้อเนี่ย มันยังมาพองขนาดนี้เลยนะ ลูกชิ้นที่ไปซื้อแถวบ้านมันยังไม่พอง
เขารีบเขารีบทำขายกัน
เพราะว่าแบบมันจะเหี่ยวๆหน่อยของเขาอะมันจะแบบมีรอย รอยอะไรนะรอยดัง เราก็ถ่ายกันมาตั้งเจ็ดนาทีแล้ว
แล้วต้องทำให้ โอ้โห เยอะไปมั้ง
ไม่เป็นไร ของคลิปคนอื่นเป็นหนึ่งชั่วโมง
อืม
คลิปคนอื่นเป็น
โอ้โห
ครึ่งชั่วโมงนู่นนะกึ่งชั่วโมง
ได้ยังไงลูก ดูละดูทรงละ
เดี๋ยวถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าแบบมันสุกแล้วเขาก็จะ
ดูทรงได้ยัง
ดูคิดว่าได้แล้วนะผมว่ามันน่าจะสุกแล้วอะสุกตั้งนานแล้วด้วย เราทำให้มันดูเหลืองๆเอาไว้ แล้วก็ใส่ที่กรองได้หรือยัง
ครับ
โอเค แล้วก็ปิดไฟ
โอเคเดี๋ยวพ่อปิดไฟแล้วนะ
ปิดไฟมันปิดยังไงอะเป่าอะครับ วิธีพื้นบ้านด้วยการเป่า
นายมาเมา
โอเค ไฟปิดเรียบร้อย
ใช่ครับ
เราก็จะนำลูกชิ้นไปกองน้ำมันนะครับ ท่านผู้ชม
โอ้ ก็ตอนนี้ก็คือตักตักไว้ในที่กอง แล้วก็แป๊บหนึ่งให้น้ำมันเสด็จ
เสด็จออก
โอเค
ออกจากรัง แล้วลูกชิ้นไม่เอาหมดแล้ว
เสด็จออกจาก
โอเค เราก็จะนำลูกชิ้นตักออกนะครับ ออกมาจากที่จากหม้อย้ายถิ่นฐานนะครับให้ลูกชิ้นย้ายถิ่นฐานโอเค เราก็แค่ตัดหัวลูกชิ้นออกมันก็จะไม่อมน้ำมันนะ
ใช่
มันก็จะไม่อม
ครับลูก
มันเหมือนไข่เลยอะเราก็ต้องรอ
นี่ ตอนนี้ก็ แป๊บหนึ่ง
รอสักแป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่งให้น้ำมันเสด็จ ให้น้ำมันเสด็จ
ในระหว่าง
ในระหว่างนี้เราก็
ทำอะไรรอขอหยุด
แป๊บหนึ่ง
แมวนี่มีลูกกี่ตัว
โอเค ตอนนี้เราก็จะหยุดพักกัน เออ รอสักแป๊บหนึ่งแล้วก็
กี่ตัวนำเดียวเนี่ย
เดี๋ยวน้ำ
เทอมเดียวนี้แมวเหลือสองตัวนะกะเจ้า
น้ำมันมันก็จะ ไม่อมน้ำมันนะครับ เราก็รอลูกชิ้นก่อน ระหว่างนี้ก็เต้นกับแมวไปก่อน นี่เจ้าไอติมหันมาหน่อย
แค่ตัวนะคะ
อ๋อ นี่ไง น่ารักมากๆ อืม อืม โอเค เดี๋ยวลองไปดูสิ ลูกชิ้นได้หรือยัง
ปาดที่ว่าไทยทำให้พ่อนิดนึง
ครับผม อ่ะ
มานี่มานี่ไม่
หายไปไหน โอ้โหป้าตอนนี้ลูกชิ้นแห้ง <laughs> ก็ไม่เหี่ยวเหมือนเดิมละ
ไม่ มาถ่ายถ่ายตรงนี้นิดนึง
หอม โอเค เราจะเปลี่ยนเมนู
พ่อพ่อเขาจะคัดสิ่งนิดนึง
พ่อทำเมนูอะไรครับ
ก็
หลับ ไม่ใช่
ไม่ใช่เขาจะเอาลูกชิ้นวางให้ลูกเนี่ย
อ๋อ วางมันดูสวยมาก ๆ เลย
ครับผม
เอาใบตอง
ไม่ต้องห่อนิดนึงเพราะว่าเพิ่มความ
เออคลาสสิกคลาสสิก
เขาเรียกอะไร คลาสสิกนิดนึงเพราะพ่อเป็นคน
คนเนื้อ คนเนื้อ โอ้ ตอนแรกมันก็ยังพองๆนะ แต่หลังจากนั้นมันก็เหมือนเดิม
นิดนึง
มันก็จะ
พ่อเขาเป็นคนเขาจะชอบ
มันแฟบ มันก็กลับมาแฟบเหมือนเดิม
อย่างนี้โอเค
โอเคแล้วก็วางลงไป
เห็นละ
มันน่าจะกรอบนะ
น่าจะอร่อยมาก
กรอบนอกดุมไหน
โอ้โห
เอาละ
ดูหน่อย เองดูหน่อย
นี่ทายอาหาร
เป็นไงบ้าง
อ๋อ มันน่ากินมาก ๆ เลย เราก็จะนำไปเสิร์ฟกันนะ
เราก็จะมาเสิร์ฟแล้วครับ
โอเค
มาเร็ว ทุกคนมากินได้
เดี๋ยวตูนน่าจะเป็นหน่วยกล้าตายนะ
ต้นมาจัดหน่อย
เดี๋ยวตูนก็จะเป็นเออหน่วยชิมนะครับ หน่วยหน่วยซิมเบิง
ชิมเบิ้ง
เป็นยังไงฮะอ่ะ
ซิมเบิง
แม่ อ่ะครับแม่
แปรงฟันแล้วก็มากินนู่นนี่
เป็นยังไงครับ เออโอเค
โอ้โห อีแม่มหมดก่อนเลย
ฮ้อน
ร้อน
ฮ้อน โอเค คุณตูนเป็นไงฮะ
คุณตูน
โอ้คนกำลัง
คุณตูน
เออมากินแบบอร่อยอร่อยอร่อยไหมครับ
ยาย เฮ้ยย่า
อืม เป็นยังไงบ้างหน่วยค่ะ
คุณย่าเป็นไงบ้างครับ
โอเค เป็นยังไงบ้าง ซูมเต็มหน้าแล้วนะ ซูมเต็มเข้าไป ซูมเข้าไป เป็นยังไงบ้างฮ้อน
น้าดาวเป็นไงบ้างน้าดาว
ฮ้อนโอเคปีคลิปหน่อยปีคลิปหน่อย
ร้อน
ปีคลิปหน่อย ปีคลิปหน่อย ปีคลิปหน่อย